ไปทั่วร่างแล้วทำให้รักษาลำบาก ให้วันนี้ฟ้าประทานคนป่วยโรคประหลาดท้าทายเช่นนี้มาให้กับข้า เห็นแล้วมันคันไม้คันมือจริงๆเลยทีเดียวเชียว ไว้พอรักษาหายแล้ว ค่อยเชือดมันทิ้งก็ได้ ฮะ รักษาหายเมื่อไหร่เชือดเจ้าทิ้งแน่ แค่นี้ มันก็ ไม่ผิดกฎที่ข้าน่ะได้ตั้งเอาไว้แล้วใช่เปล่าล่ะ
ท่านปู่อยู่ทำไมคะ
ไม่มีเวรยามคงจะเกิดเรื่องที่สำนักแน่เลยล่ะ
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจ็ดจอมยุทธบูตึงแม้เหลือแค่ห้าก็ยังไร้กาจ โปรดชี้แนะด้วย
เฮ้ย อาจารย์
เตียซัม เจ้ากลับมาแล้วเหรอ
ท่านเฮง
เดี๋ยวก่อน ท่านเรียกเขาว่าอะไรนะ
ช่วยสัวศิษย์ของข้าแต่งกับสู้สู้ลูกสาวท่านพวกเราถือว่าเป็นญาติกันแล้วนะเนี่ย
ฮะ หากคิดว่าเขาเป็นญาติจริงทำไมท่านปล่อยให้ลูกสาวข้าตายฮะเตียซัมหง เตียซัมหง คือลูกข้ามานะ
เฮ้ย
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 ย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยย่าเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่า
ฮะ นี่ โอ้
อืม อืม อืม
นี่มันวิชาอะไรเนี่ย
เหตุการณ์มันกระทันหันเกินจะยับยั้งได้ ท่านหึง ไม่ใช่แค่ลูกสาวของท่าน แม้แต่ศิษย์ของข้าก็เช่นกัน ข้าเองก็ได้แต่เสียใจ หากพวกเราสองสำนักต้องมาฆ่าฟันกัน เขาว่าวิญญาณของพวกเขาทั้งสองน่ะ คงจะไม่ยินดีอย่างแน่นอนและมันจะ ไม่เป็นผลดีกับเราด้วย ท่านหึง เพื่อพวกเขาแล้วเนี่ยเขาว่า เราน่ะมาปลองดองกันดีกว่านะ
ที่ท่านพูดมานะ ข้าพอจะรับได้ตกลงเรื่องนี้ยุติแค่นี้ ข้าอยากจะเจอหลานข้าเตียบอกกี้หน่อย
บอกกี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
เตียสามหงนี่เจ้า
ท่านหึงอย่าเพิ่งมีโมโหสิเพื่อความปลอดภัยของบอกกี้ข้าจะบอกที่อยู่เขาให้ท่านรู้คนเดียว
อะฮะ
บอกกี้น่ะ รักษาตัวอยู่ที่หุบเขาผีเสื้อ
หุบเขาผีเสื้อ
อืม
เจ้าเด็กบ้าจะอ้าวหายไปไหนอะ เฮ้ยหาย หายไปไหนหายไปไหน ไปไหนจะครับ
อ้าวพี่ทุยกินข้าวสิ
อ่ะ เรียกพี่ทุยอีกแล้วเดี๋ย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 ว เห็นเราเป็นควายเดี๋ยวแมะที ดีขึ้นกว่าที่คิดเยอะนี่
เออนี่พี่ทุย
เฮ้ยคาแซโอ
ข้ารู้แล้วนะแต่ข้าชื่อว่าทุยเหมาะกว่ากับท่านนะใครจะเรียกท่านว่าพี่ทุยนะอย่าโกรธข้าเลยกันแล้วกันนะนะ
แม่แม่ ควายนะอืม
อ่ะอ่ะ
อืมนี่ทำกับข้าวเป็นด้วยฮะ
ก็แง่ละตอนที่ข้ายังอยู่ที่เกาะน้ำแข็งนั่น
อ๋อ เกาะอะไรนะ ทำไมข้าไม่เคยได้ยินชื่อ พูดใหม่ดิ
พ่อบุญธรรม พ่อบุญธรรมไม่ไปข้าก็ไม่ไปถ้าท่านจะฆ่าตัวตายข้าจะฆ่าตัวตายตามไปด้วยอ่ะ ท่านพ่อบุญธรรม
เป็นไร คิดเรื่องรันทดอะไรอยู่เหรอ
ข้าไม่พูดกับท่านแล้วล่ะ
แน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ฮะ
อ้าว
พี่งอชุนพี่งอชุน พี่งอชุนพี่งอชุน พี่งอชุนเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ มานี่
อืม
มาพี่ เอานี่กินซะกินซะนะพี่นะเออฮะไม่ไหวเหรอมางั้น อ่ะพี่กินซะฮะ
อืม
อืม เออ มา อ่ะ
อืม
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 อืม มีน้ำใจ อืม
นี่คือจุดอูสู้อยู่ในเส้นจูซั่งหยางอยู่ใกล้ๆกับท่อปัสสาวะของคนเรา
อืมรู้ว่าเขาด้วย อ๋อใช่นะใช่ใช่ใช่ พ่อเจ้าไปสิทธิ์บูตึงแม่เจ้าก็อยู่พักเหยี่ยวฟ้านี่นะเรื่องแค่นี้จะไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหม
ท่านพ่อท่านแม่ไม่ได้สอนข้าหรอกพ่อบุญธรรมต่างหากที่เขาสอนข้าจะจี้จุดคลายจุดเคลื่อนจุดข้ารู้หมดเลยล่ะ
พ่อบุญธรรมเจ้าเจ๋งมากสิท่า
มันแน่อยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยแล้วพ่อบุญธรรมจะเป็นใครอยู่ที่เกาะนั่นใช่ไหมที่ว่านะ
ไม่ต้องมาหลอกถามข้าเลยข้าไม่หลงกลง่ายๆหรอก
ฮะ อืมอืมอืม
ท่านรู้หรือเปล่าเส้นชีพจรของคนเรานี่แปลกมากเลยนะพี่ทุยเคยเห็นคนที่ไม่มีเส้นชีพจรบ้างหรือเปล่าล่ะ
อืม แล้วไหลคนจะไม่มีเส้นชีพจรได้ยังไง ทิ่มพรวดพลาด
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ
แน่
ข้าว่าท่านต้องซีซัวฝังเข็มให้ข้าแง่ๆเลยไม่เห็นจะได้ผลอะไรขึ้นมาเลยนี่นะ
หรือว่าตอบชัก เจ้านั่นแหละไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใครบอกไม่ได้ผลนะ หมอคนอื่นต่างหากรู้ไม่จริงใช้ถูกถูกผิดผิดแต่ของข้าเนี่ยเจ๋งเป้ง
ข้าว่าท่านต่างหากละที่มั่วไม่เข้าเรื่องอะ
ข้าเนี่ยนะมั่วมึงจะหาเขามั่วเนี่ยไอ้ไอ้แหมดูมันเปลี่ยนชื่อเราด้วย <laughs> ชื่อทุยมันเรียกง่ายจัง นี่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 ไอ้หนูเอาตำรานี่ไปเบิ่งซะตั้งใจอ่านให้ดีจะได้รู้ว่าข้ามั่วหรือไม่มั่วเอาคืนเอาคืนเอาคืนฮะ เจ็บใจนัก โอ้โห เจ้าเด็กเปรตเข้านอนได้แล้ว
ข้าจะนอนกับพี่ง้อชุนนะ
อืม เหลืองเจ้าช่วยไม่ได้ตามใจ
บอกกี้
อืม
ข้างนอกอากาศเย็นจะเข้าไปนอนเถอะ
พี่ง้อชุนเขาไม่ยอมรักษาท่านข้าเองก็ช่วยท่านไม่ได้ ข้าไม่รู้ท่านจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะแต่ข้าข้าอยู่เป็นเพื่อนท่านเถอะนะ อืม อ๋อ
ขอบใจเจ้ามากนะ นะ
อืม ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดี อาจจะเทียนหยดลงไปไหม้หมดหรอก อืม อืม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 